น้ำอยู่กลางแล้วมันจะ
ลื
ออกสองข้าง
มกดบันทึกวิดีโอ เอาอีกแล้ว พอเห่าแล้วก็ยุ่งเลย
ได้ไปแล้วบัว
ก่อไม่เห็นแล้วมันก็หยิบมาแล้ว เอ้าเผื่อใครก็ทำก็แจกแจกเขามั่ง ไม่กี่ตังค์ พี่ใหญ่ยังไม่ได้ทำอะไร
การเลี้ยงกุ้งก้ามแดง
มันก็ไหลนะ
นะครับนี่เห็นไหมที่ก้ามมันจะมีสีแดงนะครับกุ้งนี้นะฮะมันมีสีแดง นี่คือตัวกุ้งนะครับ เป็นกุ้งที่ นิยมเลี้ยงกันมากในขณะนี้เพราะมีราคาแพงนะครับมีราคาแพง เพราะเวลาเราเลี้ยงเราจะใช้เลี้ยงในถังเล็กๆนะครับแล้วเราก็มีการ ใช้ท่อเอสลอนแล้วก็ตัดเป็นท่อนๆให้กุ้งเข้าไปอยู่ในตอน อยู่นะพอตกกลางคืนก็กุ้งมันก็จะออกมา หากินนะครับพอกลางวันมันจะอยู่ในท่อใครท่อมันนะครับ นี่นะครับจะอยู่ในท่อน้ำนะครับ แล้วต่อแล้วก็จะต่อสายพ่วงกันไป นะครับ เพื่อที่จะให้มัน มีออกซิเจนนะครับออกซิเจน เดี๋ยวนี้เป็นที่นิยมปลูกกันเป็นที่นิยมเลี้ยงกันเยอะนะฮะ นี่ครับ นี่ครับอยู่ในท่อ นี่ครับกุ้งก้ามแดงนะครับ
ออกมาไม่ไล่กดเขา ถูกจับเข้าโรงเรียนออกมา แรงนะ ออกมา หลังไม่รู้
อันนี้ลูกกุ้งเพิ่งแตกออกมานะครับ ตัวเล็กๆนะครับนี่ครับนี่คือลูกกุ้งนะครับ ซึ่งอยู่ตามในนี้ยาวตามในที่เลี้ยงเยอะเลยนะครับ วิธีการก็คือทำเป็น ต่อเป็นท่อนะครับท่อน้ำ ท่อน้ำนะครับ มีที่ต่อน้ำเข้ามาแล้วก็จะต่อเป็นถังออกซิเจน
เอาไปเย็นเหรอ มันก็เย็นเหรอ
เป็นออกซิเจนขึ้นมา
นี่
ตัวถังเราก็จะเจาะนะครับเจาะเป็นรูเพื่อให้น้ำเข้ามา นี่ครับ
นี่ตรงนี้ก็มี
มี ฮะ
ตอนแรก
มาเล่น
เดี๋ยวล้างมือเดี๋ยว
ในนี้สวย
เป็นยาไอ้นี่ blue snapper
อะไร blue snapper
กุ้งไงชื่อ
กุ้งชื่อเหรอ ตัวมันเล็กเหรอหรือยังไง
ก็เปิดไฟอันนี้
สายมันตึงไงมันดัน
โอ
มัน้ไปนั่ง
นี่เหรอตัวนี้เหรอ
ตัวนี้ blue snapper
blue snapper สีมันออกสีน้ำเงินสีฟ้าเนาะ
สีน้ำเงินมีสีฟ้าไง ฟ้า
อันนี้สวยค่ะแต่ตัวยังเล็กอยู่
ตัวมันใหญ่ขนาดไหนไม่รู้
ก็ใหญ่เท่ากุ้งเผาเข้ากุ้งทองชุบ
เหรอโอ
แต่ตอน้เอามามันยังตัวเล็กอ่ะตอนนั้นทำนิดหน่อย
ตัวเท่ากุ้ง แหม
ตัวเท่าทองชุบอ่ะ
<laughs> ต้องเลี้ยงนานๆ7 เดือนจะได้เท่ากุ้งเผาเปล่าไม่รู้
ใช่ใช่ใช่ นั่นแหละดิ
สวยค่ะทางนี้สวย
โอ้สวยว่ะ นี่กิโลเท่าไหร่ไม่รู้มันโตแล้วเนี่ย
วันนี้น่าจะ
ฮะ กิโลตั้ง1,500ได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เกินนะแต่ว่ามันไม่ใช่ถ้ากินก็ต้องกินอย่างนั้นไอ้นี้เอาไว้อันนี้แบบคล้ายๆว่ามัน
เหรอ
เปลี่ยนสีมาเองไง
เปลี่ยนสีไปตามน้ำเหรอหรือตามอ๋อตามขวดที่มันเลี้ยง
ไม่ใช่ ตัวมันอะแล้วแต่ที่ว่า
เป็นพันธุ์ของมันมั้ง
พันธุ์ของมัน ไม่บางทีมันแปะมันเป็นธาตุอะไรมันแล้วมัน เดี๋ยวปิดกัน
โตเหมือนกันนะ
อ๋อ
โอ้กุ้งไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว
แล้ว
แต่ก็หลายวันเลี้ยงตั้งแต่เดือนกุมภาวันที่20เนี่ย
นะ กุ้งนี้นี่นี่ตัวดำนี่นี่เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย
ไหนอะไร
กุ้งเขาเลี้ยงไว้ขาย เนี่ย
ตัวเนี้ยสวยเนี่ยแอบอยู่เนี่ย
มันมีบู
เขาเลี้ยงไว้จำหน่าย
ถ้ามันเป็นสีสวยก็กลายเป็นเส้นยังไงสวยงาม
ใช่
สวยงาม
พอโตขึ้นมาก็โอ้โห ตัวนี้น่ารัก ตัวเบ้อเริ่มเลย
ตัวน่าสวย
สวยจริงๆ
จับเลยจับมาใส่ตะกร้า
นี่สวยตัวนี้สวย
ใส่มันกล้าเลย มันเข้าท่อไม่ได้ตัวเนี้ย
มันใหญ่แล้วอ่ะ มันต้องหาท่อใหญ่กว่านี้
โอ้โห2 นิ้วนี่ใหญ่แล้วเนี่ย
ต้องหาท่อใหญ่กว่านี้หน่อย
แต่มันอยู่นอกท่อตัวเดียวไม่เป็นไรไง
ตัวใหญ่จริงยอมรับว่ามันเริ่มใหญ่แล้วเนี่ย
กล้ามเลย
เริ่มใหญ่แล้วตัวนี้ โอ้โห กุ้งใหญ่จริง กุ้งก้ามแดง ผมเพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ย
โอ้โหผมก็เพิ่งได้ยิน
กุ้งก้ามแดงเนี่ย
ดูในทีวีไงก็เห็นว่าเออเขาเลี้ยง7
ผมมีแต่
เดือน7 นิ้วก็เลยสนใจ
เคยเห็นแต่กุ้งไอ
แต่ว่าไม่เคยเห็นใช่ไหม
้ก้ามกราม
<laughs> จ้ะ
อันนี้มันก็หลายนิ้วเนี่ย6
นี่มา
5 6 5 6 นิ้วนะตัวเนี้ย
ของใหญ่อะเหรอ
เขาไม่กี่เขาพูดถึงเขาไม่กี่เดือนเท่าไหร่หรอก
ของใหญ่เลี้ยงไว้ตั้งหลายวันไม่อยู่บ้านนี้
ก็แค่จะเลี้ยงแค่ไม่เกินห่างกันไม่เกินเดือน
อ๋อใช่ไหมแต่มันโตกับเพื่อนเลยนะ
แต่ตัวผู้มันโตอยู่แล้วตัวผู้มันโตมากเลย ถ้าเวลานั้นก็ตัวผู้ใส่ไว้3 4 3ตัวงั้นแล้วให้อาหารเยอะมันโตเร็ว แต่นี้เราต้องการผสมพันธุ์ไง
นี่ตัวนี้นี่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  ตัวนี้กำลังออกมาโลดเล่นแล้วนี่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  นี่นี่นี่ ออกมาเล่นน้ำแล้ว
ถ้ามืดๆเดี๋ยวมันออกมาเดิน
นี่เนี่ยออกมาเดินแล้วเนี่ย
มันยังไม่ค่อยรู้มันอยู่ในท่อมันเลย
ใช่
เอาแม่ขวดอาหารไปแล้วเหรอ
กุ้งก้ามแดงเนาะ
ขวดที่อยู่แล้ว
อ๋อ ไว้นั่นจะมากินไม่ใช่อะไรหรอกไม่ใช่ในตู้
ที่กระจกไม่ได้ ที่กระจกไม่ได้
รู้เหรอ เหลือสิ กลัวมากัดเล่นก็เลย
กินไม่ดีเราจะได้รู้ว่า
ยังไม่ได้ล้วงมือเลยนะ
เป็นอาชีพหนึ่งอะเนาะเป็นอาชีพที่ดีอีกอาชีพหนึ่ง อย่างเงี้ยทุกครัวเรือนละเลี้ยงได้หมด
เนี่ย เดี๋ยวก็บอกไปเลยเนี่ยอาหารมาแค่นี้นะเนี่ย
อาหารก็มีอาหารอะไรเนี่ยอาหารอะไรเนี่ย
ไม่แค่นี้นะเนี่ยอาหารมันนะ เนี่ย
อาหารเลี้ยงกุ้งเหรอ
ขนาดเนี้ยกินตัวละ4 เม็ดวันหนึ่งอ่ะ
เนี่ยนะ
กินนิดเดียวเลยโอ้โหแต่ขี้เพียบเลย
โอ้โหอาหารเลี้ยงกุ้ง
เนี่ยตัวละ4 เม็ดกินตัวละ 4เม็ด
กินน้อยกว่าเราอีกเนาะ
กินตัวละ4 เม็ดอ่ะ
แต่ของเสียมาเยอะจัง
กินน้อยกว่าปลา
ใช่ไหม
กินน้อยกว่าปลาแต่ว่า
แต่ว่าโตเร็วกว่า
มัน
กินน้อยกว่าโตเร็วกว่า
ไม่น่าอิ่มมันดูแล้วมันไม่น่าอิ่มกินมา เรา
ไป
กินลาบบ้าง
โอเค เรียบร้อย
เราไปร้านลาบบ้าง
นี่ลูกกุ้งเยอะเลย โอเค เห็นลูกกุ้งอ่ะโอเคแล้ว